ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพบกับผมรุ่งปลากัดบีบี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาจะมาถ่ายน้ำเขียว น้ำเขียวและลูกไรให้ดูนะครับ ก็จะมาอัปเดตน้ำเขียวนะครับ เพราะมีแสงแดดมาสองวันสามวันนี้ครับ จากที่ฝนตกหลายวันนะครับ ติดกันนะครับ จะมาถ่ายอัพลูกไรนะครับ ให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ บูมมากครับ แล้วก็นี่ส่วนเป็นน้ำเขียวนะครับ ผมเพิ่งทำการคนไว้เมื่อกี้นะครับ เอาไม้คนให้มันแตกตัวนะครับ นี่นะครับ ก็เขียวอยู่นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนสักหน่อยนะครับ นก และก็ไก่นะครับ ส่วนมากที่บ้านจะนกจะเข้ามาอาศัยอยู่เยอะนะครับ ก็เลยปล่อยให้เขาไปอยู่ตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ บ่อลูกไรผม เพื่อเอาไว้อนุบาลลูกปลานะครับ ลูกไรครับ ส่วนนี้ครับ ก็จะมาอนุบาลลูกปลาแรกเกิดนะครับ ก็จะอนุบาลดีนะครับ มีลูกฝอยๆตัวเล็กๆนะครับ ลูกของลูกไรทีนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ